อ้าววันนี้เสี่ยอ๊อดพามาทำอะไร
สวัสดีครับ
อะไรครับ
ก็วันนี้จะทานข้าวเที่ยงกัน พอดีเพื่อนเพื่อนนะเสียเดย์ถูกหวยล้านกว่าบาทนะ
โอ
ก็เลยพามาเลี้ยงนะ
้
ไม่รู้ว่าเลี้ยงอะไรเดี๋ยว ไปดูกันนะ เดี๋ยวตุ้มตามไปดูวิธีเลยนะ
เฮียเดถูกหวยล้านหนึ่ง นะฮะ อันไหนเนอกซอยจุ อันนี้ลาบเหรอครับเนี่ย
ลาบครับซอยจุยังบ่เฮ็ดครับ
ทำ โอ้ยลาบพี่น้องครับโอ้ยเป็นตะกินแต่นอ ครับกินหอมจุ๋ยเลย เมื่อนี้ขออนุญาตบุกหลังบ้านหน่อยเด้อครับ เอาละครับ วิธีขั้นตอนการซอย อันนี้เขาเรียกว่า ซอยจุ
ซอยจุครับ
เนื้อแดงๆสดๆนะพี่น้องครับ
ครับเนื้อสดๆเลยใหม่ๆ
เห็นแล้ว น้ำลายไหลเลยนะครับ ก็น้ำจิ้มยังไม่ทันละเอียดนะครับพี่
ยังครับ
ยังนะครับ มีการซอยนะครับ ซอยเป็นชิ้นบางๆนะครับ แล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟโอ้ยเนื้ออมชมพูสวยเลยพี่น้องครับ เนี่ยติดเหลืองบ่เนาะคลิปนี้ <laughs> ย่านติดเหลืองครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็มากินร้านที่อยู่ตรงข้ามร้านเหรียญทองโฮมพลัสนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามเลยก็จะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวละก็ทำลาบก้อยซอยจุนะครับร้านนี้นะครับ มีทุกอย่าง นะอาหารตามสั่งมีไหมครับ
อาหารตามสั่งบ่มีครับ
ไม่มีนะครับ มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
แต่ ลาบก้อยต้มก๋วยเตี๋ยว
นะฮะลาบก้อยต้มนะฮะแต่ว่าร้านนี้อร่อยเด้ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ ผมมากินรอบหนึ่งติดใจเลยพี่น้องนะฮะ แซ่บอีหลี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยอันนี้
30 กีบครับตัวนี้
30 กีบพี่น้องนะ
ตัวนี้จะเป็นคะน้าหนา
คะน้าหนา
ครับ มื้อนี้ตับเบิดครับ
ตับหวานเบิดเนาะ
ตับบ่มีครับ
บ่มีเนาะโอ้ยไปกินตับหวานซ้ำพี่น้องเอ้ย เอาซ้ำนี่ก็พอกินแล้วพี่น้องครับ นะฮะ ก็จะ เสียบ่เคยเห็นเสี่ยอ๊อดกินจักเที่ยเด้เนี่ยเมื่อเนี่ยจะได้เห็นเล่ากินแล้วเมื่อเนี่ย นะครับ ขอตัดเลยแล้วกัน โอ้ยครับแต่งหน้าให้ดูน่าทานนะครับ ทำไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเนาะก็โรยข้าวคั่วนิดหน่อยนะครับนี่มันก็ดูแบบ แม่ น้ำจิ้มนี้เอ็ดยากบ่ครับเนี่ย
ก็บ่ยากครับใส่เฮาใส่เป็นบีแท้ครับนะ บีซื้อมาดองเองครับ
บีแท้เลยพี่น้องครับนี่ บีของแท้นะครับ ไม่ใช่ของปลอม นะผัดไทยพัก อ้าวนี่โรยหน้าป้าที่โดนน้ำจิ้ม
เรียบร้อยครับ
โอ้ย จวด ทุกคนครับนี่คือต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ตักใส่เรียบร้อยแล้ว คือต้มไว้แล้วใช่ไหมครับ
แม่นครับเปื่อยแล้ว
โอ้ ว้าว
เดี๋ยวจะปรุงเป็นต้มแซ่บบาดนะครับ
อ๋อยังต้องปรุงด้วย
ครับต้มแซ่บ
นะครับ เอาพี่น้องครับ ทากินนะพี่น้องครับทากินจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ ตอนนี้
มา
ในน้ำตะเกียบ
ข้าวเสร็จแล้วเด้อนี่มาจากร้านตรงไหนนะร้า
ตรงข้าม
นฟางเนื้อสดนะครับตรงข้ามร้านผมเลยนะตรงข้ามร้านเหรียญทองนะวันนี้มาฉลองนะฉลองเสี่ยเดนะเสี่ยเดแห่ง
โอ
สวัสดีครับส้วัสดีครับ
นครวานอนนะ โชคดีโชคดีนะครับ
ได้ยินข่าวว่าถูกหวย1 ล้าน
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ถูกหวยนิดหน่อยนิดหน่อยนะบอกเยอะไม่ได้นะ
<laughs> เสี่ยอ๊อดบอกไปเลยตั้งต้นคลิปแล้ว
<laughs> แต่ว่าไม่ใช่ ไม่แล้วแบบเวลาพี่ถามนะไม่บอกพี่นะไปอุ๊บอิ๊บอุ๊บซื้ออยู่คนเดียวแล้วถูกคนเดียว2 งวดแล้วนะคนนี้นะ
โอ้โห
ซื้อฟอร์จูเนอร์ได้เป็นคันอ่ะ
อือหื
นะวันนี้เดี๋ยววันนี้เสี่ยเดนะเป็นเจ้ามือนะ
อ
รุดปากอีกแล้ว
มา <laughs> พามาทานนะ
<laughs>
กับคุณพ่อศาสตร์นะครับเดี๋ยวลองพ่อ
นะ คุณพ่อนะครับนี่คือคุณพ่อนะครับ
จวดจวดก่อนให้คุณพ่
สวัสดีครับ
อจวดเอามือนี้มีอย่างเข้านะ
สวัสดี FC เด้อต่างๆ
นะฮะ
<laughs> เอา
ลาบก้อยซอยจุนะครับ
ให้คุณพ่อก่อนให้คุณพ่อก่อน
อ้าวคุณพ่อเปิดงานนะครับคุณพ่อเปิดงาน
เอาตะเกียบมาดูตะเกียบ
ตะเกียบนะครับ กินจุต้องไซตะเกียบเลยพี่น้องครับ
โอ้ย
นะ
ไม่มือเปล่าก็ได้บอก
มัน
<laughs>
เดี๋ยว FC สิว่าโอ้ โกมแท้เดี๋ยว
ของแท้ของแท้ของแท้
อ้าวอันนี้เขาเอิ้นอย่างพ่อที่ยิบไปเนี่ย
อันนี้ คันเทนาคันเทนา
อ๋อคันแท
คันแท
ตาม
นา
นาบอก
ภาษาบ้านเราเอิ้นว่าคันเท
โอ้
คันแทนานะครับอ้าว
นา
ผมก็จะชิมเหมือนกัน
กิน มับเข้าให้เลยพี่น้องครับว้าตีตัว
ชิมคันเทนาก็พอเหมือนกันนะ
แจ๋วแซ่บป่ะพ่อ
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ
เห็นแล้วกินแล้วน้ำลายไหลคันเทนาเดี๋ยวผมเด้อ
้ย <laughs> เบิ่งเสี่ยอ๊อดเสี่ยอ๊อดนะครับเอาแล้วครับตอนนี้ อือหื
ผมปิดเลย
<laughs> แซ่บป่ะครับ
อร่อย เดี๋ยวลองดิ
นะครับ
เอาอะไรเอาอะไร
เสี่ยเดนะครับ
เดี๋ยวเอาเนื้อดีกว่า
ลองเสี่ยเด
เอาเนื้อ
จัดไปครับโอ้โห
อืม เต็มเต็ม
ซาชิมิเนี่ยครับนี่ครับ
ปลาจะมีของแท้
อาจจะมีของไทย
สุดยอด
นั่นฮะ
ดีนะมีแถวแล้วมันยำบ่ขาด
ครับก็ประมาณนี้นะครับผมไม่กินนะครับเพราะว่ากินเจนะฮะผมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
คุณตามไม่กินอ่ะ
นะฮะ ครับผม
ตามเจได้จังเลยกินเหรอ